คำถามต่อไปคือให้พูดถึงกันและกันหน่อยอะไรที่ประทับใจในตัวกันและกันไหนๆก็แบบสิ้นปีทั้งทีแล้ว
ขอบคุณที่ทำงานหนักจ้า
เออ
feel อวยพรไหม
ขอบคุณที่รักคาร่าเอ้
นี
ย
่
ขอบคุณพี่บ๊อบที่เป็นพี่สาวที่น่ารัก
อืม
อะไรวะ
อ่ะก็ขอบคุณพี่ป๊อปที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีท่านหนึ่งเออ
โอ้ย ปรึกษาอะไรวะ
ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีค่ะมีค่ะ
เฮ้ยคุณช็อต feel อ่ะ โอเคโอเค ดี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 ขอบคุณไปย่าที่ตั้งใจกับคาร่ามากๆอืม
อ่า
อืม
ขอบคุณที่มี passion
เออ
อ่า
อืมขอบคุณที่เต็มที่เสมอมา
เออ อืม
ขอบคุณที่เป็นน้องที่น่ารัก
นี่
เขามาตรงนี้ตลอดเลยนะ
นี่เขาแบบพี่สาวที่น่ารัก
ขอบคุณที่เป็นน้องที่น่ารัก
น้องที่น่ารัก
รอดูของนิกกี้อ่ะ เหลือนิกกี้แล้ว
ขอบคุณที่เป็นนิกกี้ที่น่ารัก
ขอบคุณนะขอบคุณ
ขอบคุณที่มีเอกลักษณ์ <laughs> มันมันช่วยเสริมเขาเรียกว่าเติมคาร่าให้มันมีอะไรมากขึ้นแบบ
อ่
ให้มันมีรสชาติขึ้น
สีสันอะเออมีรสชาติอะ
าโอเค โอเค
กลัวมันจะผ่านไป
หวานเกิน
ขอบคุณที่อะไรที่ที่ทำงานหนักเหมือนกัน เพราะว่าชีแบบ
อืม
ทำงานหนักจริงๆ ช่วงนี้ก็แบบรู้สึกดีที่แบบเออชีขับลงขับรถและไม่ต้องแบกของหนัก ก็หวังว่าชีจะ happy ขึ้นเออ
จะพูดไปขอบคุณที่ทำงานหนัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฉัน ฉันคาดหวังคำตอบแกที่สุดเลยนะ
ไม่ไม่ไม่
ขอบคุณที่เป็น
อย่ายังยังไม่พูดออกมาเลยอย่าพึ่งขอบคุณที่ เป็น
ขึ้นต้นด้วยเป็นอ่า
อ่าขอบคุณที่นอนน้อยเพื่อคาร่านะคะ
อ่ะชัญญา
หอมหอมหอม
อืม
อ๋อ
การที่คุณมองหน้าผมแบบนี้ ขอบคุณที่เป็น เป็นสัญญาแบบนี้อะ <laughs> ไม่รู้อะเอาจริงๆคืออันนี้คืออยากบอกทุกคนเลยว่าเออขอบคุณที่แบบเป็นตัวเองแบบนี้อะเออจริงๆเพราะว่าแบบว่า
เป็นตัวเอง
หมายถึงว่าการที่แบบทุกคนมารวมกันมันก็เลยถึงแบบถึงเป็นคาร่าเนอะ
อืมอืม
อืม
เอ้
อืม
ย
สวยว่ะ
พูดไงดีดีใจที่รู้สึกว่าปีนี้ได้แบบ มีการพูดคุยกับพี่นิวมากขึ้นอะไรอย่างงี้ขอบคุณที่แบบเออเปิดใจใช
อื ม
อืม
่
ครับน้องรัก
ขอบคุณที่สู้ ไปกับคาร่า
อุ้ย
โอ้ยขอบคุณที่
ที่
รักคาร่าจนถึงทุกวันนี้
เออ ยินดีครับน้องรัก
<laughs> เป็นน้องรักอีกคนนะ
อ่ะฟอนโต
อ่า
ฟอนโต
ขอบคุณที่กินเก่งเพื่อคาร่านะคะ
คือกินแทนทุกคนอย่างเงี้ยเหรอ
ขอบคุณที่เป็นความสดใสให้คาร่า
เออจริง
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่แบบเออได้มาคุยด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ฟอนชอบมานั่งรถหนูแล้วก็แบบคุยกันนู่นนี่นั่นปรึกษานู่นนี่อะไรอย่างงี้
เออ เออใช่แต่ฟอนเป็นคนที่แบบจริงใจอะรู้สึกว่าแบบอยู่ด้วยแล้วแบบอยากคุยด้วยเนี่ยขอบคุณที่เป็น extrovert ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ X ด้วย
ที่สุดในนี้
ไม่ขอขอบคุณที่เป็น
M
extrovert ที่สุดในนี้
ที่สุด
เออ
เออก็ถูก
เออ
ขอบคุณนะ
ก็ถูก
ใช่
ไม่ไม่ได้แปลว่าเป็น X แล้ว
เออ
ที่สุด
ที่สุดในนี้
คือเป็น ambivert
อืม
ในวงที่มีแต่ introvert